สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาแนะนำนะครับในส่วนของแหนบนะครับ ที่เราใช้ในการจะ จับยก ไอ ซี กันนะครับ อ่ะแหนบนั้นมีอยู่อ่าสองสามประเภทนะครับอ่ะ วิธีการใช้งานแหนบนะครับ ก็จะหนีบแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกแหนบตรงนะครับแหนบตรง อันนี้โค้งนะครับ อ่ะโค้งแบบนี้นะครับสำหรับเวลายกเป่านะครับ จะได้ไม่ร้อนมือนะครับ อ่ะ แบบนี้เลยนะฮะจะได้ไม่ร้อนมือก็ มีอยู่หลากหลายประเภทนะครับ แต่ที่วันนี้ที่ผมมาแนะนำนะครับ ก็ เป็นตัวใหม่ของทางแมคคานิกนะครับ จัดมาให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนโค้งนะครับ อ่ะนำมาเพื่อให้เรานะครับทำการบอลขา ไอ ซี ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ แบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะอ่ะ อ่ะอย่างเช่นนี่คือเพจบอลขา ไอ ซี นะครับ อ่ะใกล้ๆนะครับ เวลานะครับท่านจะวาง ไอ ซี ที นะครับ ก็แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะร้อนมือหน่อยเพราะว่ามันใกล้นะครับ ก็จะร้อนมือหน่อยเพราะว่ามันใกล้ ก็แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ถนัด แบบนี้ ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเป็นแบบนี้ก็ จะจะลงแค่จุดนะครับ จะจะจะไม่เต็มนะครับ จะไม่เต็มแผ่นนะครับ ลงแบบนี้นะครับ ไม่เต็มแผ่นนะครับ ลงแบบนี้ไม่เต็มแผ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่กันนะครับ ตัวใหม่ก็คือตัวนี้นะฮะของทางแมคคานิก ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของสินค้าเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ แพ็กเกจที่สวยงามนะครับอ่ะลองออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสเตนเลสแท้นะครับ อ่ะเป็นสเตนเลสแท้แข็งนะครับ แข็ง มา แบบนี้เลยนะครับ อ่ะดูนะครับ ตัวแหนบนั้นเขาจะทำไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ แบบนี้เห็นไหมฮะ แบบนี้เลย อ่ะเหมาะกับงานอะไรบ้างได้ได้หมดเลยนะฮะจะเป็นส่วนโค้งนะครับ จะปรับมานะครับ เจียระไนมาอย่างเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะ นี่เลยนะฮะ เวลาท่านบอลขา ไอ ซี นะครับ นี่จับแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ สะดวกไหมครับ อ่ะสะดวกไหมฮะ แบบนี้เลยนะครับ ง่าย จับมายกวางอย่างนี้เต็มหน้าทันทีเลย บอลขาได้ง่ายนะครับ แบบนี้บอลขาได้ง่ายเลยนะฮะ อ่ะ ใช้ยก ไอ ซี ได้ไหมอ่ะ ยก ไอ ซี ก็ได้นะครับนะแบบนี้เลย อ่ะไม่ร้อนมือด้วยนะครับ เป่าอยู่ไกลๆเลยนะฮะ เนี่ยแบบนี้ อ่ะหยิบได้เลย อ่ะ เขาออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ แนะนำให้ช่างมือถือได้ใช้งานเลยเนี่ยแบบนี้ไม่ร้อนมือนะครับ อยู่ไกลนะครับ อ่ สมมุติว่าหัวเป่าลมร้อนเราอยู่นี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ถ้าเป็นแบบแหนบตรงล่ะครับ มันจะต้องอยู่ใกล้นะครับ มันจะอยู่ใกล้ มันจะอยู่ใกล้นะครับ เพราะความระอุมันจะขึ้นมาหามือเรานะครับ ถ้าแบบนี้ล่ะ
ซื้อพอม่วน
ถ้าแบบนี้ล่ะ มันก็จะ มันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าแบบนี้ อ่า ผมว่ามันจะถนัดกว่า เพราะว่าเป็นแบบนี้ เนี่ย แบบนี้ลงไปแล้วหนีบแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ส่วนโค้งมันจะออกมาแล้วมันจะหนีมือเรานะครับ มันจะมาไม่ไม่ร้อนนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับ อ่า หนึ่งเครื่องมือดีๆนะครับ ที่อยากแนะนำให้ใช้แล้ว อ่า เหมาะกับแบบงานที่เราทำอยู่นะฮะ มันจะ อ่า ช่วยให้เราสละเวลาไม่เสียเวลาเยอะนะครับ เครื่องมือดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ